สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการ ถอดใส่พรมนะครับผม เราจะใส่ พรมชั้นล่างก่อนนะ ชั้นล่างก็จะเป็น พรมผ้าแบบนี้ครับผม อันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันนะแต่ว่ามันขาดนะผมมันหนัก เอาหรอปะ
คันนี้เป็นอะไรครับ
น้ำท่วม
ตกน้ำตกคลอง
เล่นน้ำมา ร้อนนะดิ
ร้อนก็เลยลงเป็นเล่นน้ำในคลอง
ร้อนนะดิลงมาเล่นน้ำในคลอง
น้ำปูยังไงล่ะฟัง
แล้วหรือทำอะไรไหม
หรือตากแห้งซักไงเ
ครับ
อ๋อ
หม็นแต่ขี้โคลนน่ะ
ทำความสะอาด
ใช่รื้อหมดเลยเนี่ยเพิ่งจะประกอบเนี่ย ฝั่งข้างหน้าก็ประกอบ
แล้วเป็นอะไรไหมรถเป็นอะไรไหม
จะเหลือเหรอ
พัง
นะ
อันนี้ซื้อใหม่หมดเลยนะเนี่ย หมดเลยนะเนี่ย
โอ้ย ประกันว่าไง
เนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
มีประกัน
ไม่มี
อ่ะแล้วมันปูตรงไหน
นี่นะ
ซื้อใหม่โอ้โห
ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ย
ก็ใช่อะดิ
ผู้โดยสารหรือยังไม่มีเลย
ยัง โอ้แค่นี้ก็คิดไม่ออก เอาสายไฟดึงขึ้นหมดหรือยัง
เดี๋ยวแค่นี้เลย
ไม่ดูได้อ่ะ เอาผ้าใหญ่ๆมาปู
อันนี้เก่าแล้วเหรอใช่ไหม
เขาเป่าแล้ว
เห็นไหม
วิ่งตั้งแต่ นะ หาตั้งไหนอ่ะ
ฮะ
บอกไง
ยิงจะใช้แรงนา
ผมต้องใส่นี่ก่อน
หื
กิ๊กกิ๊ก ไป ไม่น่าจะติดอยู่
ไอ้สองตัวเนี่ย
ไม่ใช่
ตัวเองตั้งอยู่ข้างล่างไอ้ผ้านั้นหรือเปล่า ฮะ เอ๊ะเนี่ยตั้งอยู่ข้างล่างไอ้ตัวนั้นแหละ แหวกขึ้นสิ
อยู่ข้างล่างได้ไงแล้ว
ไอ้ผ้าเล็กๆอ่ะ
มันจะไปอยู่ข้างล่างได้ไงล่ะ นี่คือชั้นสุดท้ายของเขาแล้วนะ
อืม
มันพองปะ อันนี้มันพอง
ก็มันพองไงตากแดด ก็พองสิ นี่ไง มันอยู่ตรงไหนล่ะนี่เหรอ อ๋อมันอยู่อย่างนั้นเหรอ มันมีกิ๊บอยู่ป่ะ อันนั้นใส่กิ๊บเลย
ที่หนุนล้อก็ยังหนุนอยู่ใช่ปะ
อืม
ได้เสียบลมไหมเนี่ย
อืม
ได้เสียบลมไหม
ไม่
จับฝาข้างมา นั่นแหละ